สวัสดีครับ shawevlog วันนี้ วันพุธที่ 16 เมษายน มีไปเล่นดนตรีกันที่สระแก้วครับผม ขนของกันก่อนแล้วกัน ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
แค่อยากจะอยู่ไว้ ฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ
พูดไปเรื่อย
เครื่องเมน
ภาษามีตั้งหลายพันภาษา แต่น้องไนท์เลิกจะพูดไปเรื่อย
แซวตัวเอง
วูชินเหรอ นี่ฮาว
ว้าย มันเก่งหน้าท้องได้ดีตอนชักอ่ะ
ผม นี้แล้วก็นี้
บางบอล
บางบอล
ของไทย
เก่งขึ้นมาก่อน
สารคดี ชักว่าวแล้วยังไงให้มีกล้าม
1 2 3หยุดยก1 2 3
หยุดยกเลย
เป็นเซตเหรอ
เก่งเก่งเป็นเซต
เมื่อไหร่จะเสร็จวะนะ
ออกกำลังกาย ไปสุขภาพ
งานกันต่อ
รอน้องฟุกฮะ มัน เป็นปกติอยู่แล้วอันนี้ นัดบ่าย นี่ตอนนี้ บ่าย 36พอได้อยู่
อีอากับเขา
แต่ฉันก็
อูอีอากับเธอ เบาๆกลายเป็นเพลง18บวกเฉยเลยใส่ VR
เดี๋ยวไปเจอฟูจิปั๊มโป่งใช่ไหม
ใช่พี่
อะชิงลอยลอย
เสียเวลาครับ
อะชิงลอยลอย ชิงลอยลอย
ขึ้นรถก่อนแล้วกัน
พูดอะไรก็พูดไปเรื่อยเลยเนาะ
สักหนึ่งกายดิ
วันนี้เดินทาง
ไอ้นี่ก็ให้มันเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปตัดทิ้งเอา
โอ้โห
มันเล่นมั่วซั่ว
วันนี้ไปสระแก้ว
ทำอะไรทำอะไร
ไปหารักแท้กันฮะ
ไปทำไมไปทำไม
เออ
เฮ้ย สอนวิธีริฟมาแล้วนี่
เผารถกูจะหลุด
เข้าเขต
มายึดกลางทาง
ผลโบกกู นี่จะแบบ ไลฟ์อินวังสมบูรณ์
โอ้ย ไงน้อง
Where are you?
ไลอินวังสมบูรณ์
ไงไง
ไป มาพุไหม โอเค กินซะ
เอ้ย อะไรคืออะไร คนนี้มาทำอะไร
มาเที่ยวครับหาผู้หญิง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนักใจสคริปต์เนี่ยดูแม่งเปิดเพลงกันดิ
อีโมบอยอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้บอกให้แท็กมันชุด
เข้านี่ได้ปะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เจอกันกี่โมงฮะเช้า
เติมไหม
เดี๋ยวรับจากของก่อนไปพี่ พระเครื่อง
จานที่สาม เพิ่งจบเบรกแรก เพิ่งจบเบรกแรกจานที่สาม พีชีพ พีชีพลอยอยู่นี้
นอน กันกระจัดกระจายกันงง
เอาแล้วพี่เบสอะพี่
เอ้ยนอนนี่ ถ้านอนนี่กันหมดมันรถมันพรุ่งนี้ไปกันไม่ได้ไง เราได้อ้นนั่งได้สองคัน
เจอกันเจอกัน
เจอกันเร็ว
ไปกับพี่เทคเหรอ
ไปกับพี่เทคเลยพี่
นอนนี่เหรอไอไปพี่เทคใช่ไหมโอเคโอเค
พี่เจอกันครับ
เจอกัน
ทักให้คุยเอง
อ๋อรถพี่อ้นก็ไปกันโอ้ยอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวเสื้อกูขาด กูบอกว่าเดี๋ยวเสื้อกูขาด เป็นแสนอ่ะ เฮ้ย
ไม่ดมดมดม
เยอะแยะมาก
ลูกชิ้น
เออ
อ้วน
กัดหางกันเองเฉย เอาดมดม
พักผ่อน กันที่บ้านมือเบส
เนี่ย
บ้านชัดๆหมาเป็นแสนเลยสั้น
สุรหง สุรหงสุรหง
เสือห้อง ทักทายกันหน่อยเร็ว ลุกลิกลุกลิกกันหมด เฮ้ย
เฮ้ย
กูหรือเปล่า
จะเล่นกันเองครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ใช่ไหม
เราไปจัดการตัวเองกันดีกว่าน้องไนท์
นั่นเลยพี่
ปิดคลิปให้หน่อยเลย
วันนี้ก็ สนุกมากฮะ เกือบเป็นลมเลย
เล่นเสร็จปวดหัว
แน่นอนฮะ
ไม่ได้ถ่ายว่าตอนนอนลืม
โอ้โห แล้วพบกันใหม่
สมเพศอยู่
โอ้โห งั้น ราตรีสวัสดิ์ฮะ มั่ว
มั่ว